วกวนเวียนว่ายอยู่เนี่ยพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นสัตว์โลกอยู่ แต่หลักความเชื่อนี่ มันเฉพาะจิตเฉพาะองค์กร เฉพาะกลุ่มของเขา ที่เขาเอามาอย่าง พ่อมดหมอผีนี่เขาก็แก้ปัญหาเฉพาะไอ้คนในป่านั่นแหละ เข้าใจคนในป่าไหมล่ะ คนในป่าเขากลัวผี ลัทธิหรือความเชื่อผีมันเกิดขึ้น เขาถึงมี ผู้นำทางจิตวิญญาณของเขา ถึงมีพ่อมดออกมาแก้ปัญหา นะเขาเลยเชื่อหลักนี้ เขาศรัทธาตัวนี้ปุ๊บเขาก็ทำตามหมอผีบอก เข้าใจจุดไหมล่ะ อย่างลัทธิเทพพรหมเนี่ยอ้าวเขาก็เชื่อตรงนั้น เพราะสิ่งต่างๆเขามาเพื่ออะไรเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคน ที่เขาทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาอะไรต่างๆทุกข์ยากโอ้ยลำบากนะ มีการสื่อสารตัวนี้ก็ คือลักษณะนี้นี่ มันเป็นเรื่องของคนที่ดิ้นรนทำมาหากิน ตกทุกข์ได้ยากลำบาก แล้วคนประเภทนี้เขาต้องอ้อนวอนขอร้องใช่ไหมล่ะจิตเขาต้องอ่อนน้อมถ่อมตน เขาต้องทำตาม พ่อหมอพูดหรือว่าร่างทรงพูดหรือว่าเจ้าลัทธิพูด เขาเข้าใจยัง ต้องศรัทธาแล้วก็ทำตามอย่างเคร่งครัด นะ แล้วทำตามอย่างเคร่งครัดมันก็ได้อานิสงส์บ้าง แต่ไม่ใช่ทางแก้อย่างบริสุทธิ์อย่างสิ้นสุดของมัน เพราะ ได้ชั่วครั้งชั่วคราว หนึ่งเรื่องของจิตเราอันที่สองก็คือเรื่องของกรรมเราทั้งสิ้นแหละพอเราอ่อนน้อมถ่อมตนทำตามที่เขาบอกอานิสงส์มันก็ส่งผลบ้าง ถ้าเราเป็นคนดีสักอย่างมันก็เป็นความเมตตาของเบื้องบนด้วย เทพเทวดาเขาก็อนุเคราะห์บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระเจ้าก็เหมือนกัน ถ้าเราศรัทธาหรืออะไรต่างๆก็ได้บ้าง เข้าใจป่ะ มันได้จากไหนได้จากการกระทำของเรา จากกรรมนี่ส่งผลให้เราได้อานิสงส์ มองออกไหมเนี่ย คือความดีที่เราทำนั่นแหละที่เราเชื่อเจ้าลัทธินั่นแหละ ที่เราทำความดีความดีเลยตอบสนองเรา เข้าใจจุดนี้ไหมล่ะ แต่เนี่ย พระพุทธเจ้าของเราพระรัตนตรัยนั่นเป็นแก้วสารพัดนึก นี่เป็นแก้วสารพัดนึก ที่มีจริงศักดิ์สิทธิ์จริง แต่ไม่ได้อวด ไม่ได้เอามาโฆษณา เพราะ คนจะไปหลงติดในฤทธิ์ จะไม่เกิดปัญญา จะออกจากทุกข์ไม่ได้ พอได้ปุ๊บเกิดรวยขึ้นมาก็ติดกับความรวยเกิดกับอำนาจอีก ออกเข้าสู่นิพพานไม่ได้อีกเข้าใจยังนี่ พุทธเจ้าของเราหรือพระอริยะทั้งหลายท่านก็เลยไม่ปรารถนาไม่อยากให้พวกเราตกทุกข์ได้ยากลำบากอีก ไม่อยากให้พวกเรามาเกิดอีก ก็เลยไม่นำเสนอสิ่งเหล่านี้ มองออกไหมล่ะ ที่จริงสิ่งเหล่านี้มันมหัศจรรย์มากกว่า ที่หลักความเชื่อของทุกศาสนาด้วยซ้ำไป มันก็จะเรียกเป็นแก้วสารพัดนึกเหรอ แล้วการสร้างบารมีนี่ หนึ่งมีตัวตนจริงบารมีมีจริง แล้วก็ควรเดินตามได้จริงและเป็นของจริง ทุกคนก็ปฏิบัติได้จริงเห็นไหม คือของจริงเนี่ยมันเป็นของที่มีอยู่เป็นอยู่อย่างนั้นอ่ะ กับหลักความเชื่อนี่ ถ้าความเชื่อ มันสำเร็จจริงนี่แล้วมีผู้บังคับจริงนอกจากกฎเกณฑ์แห่งกรรมแล้วนี่ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เชื่ออย่างอื่นให้เชื่อกรรมเชื่อธรรมเชื่อกรรมมีธรรมะมีกรรมแล้วก็ผลของกรรมเท่านั้นเอง ที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ย ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เข้าใจไหมมีธรรมมีกรรมมีผล นอกจากมีธรรมแล้วต้องมีการกระทำอีกคือกรรม ผลมันที่เกิดขึ้น นี่คืออำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราดูสิว่าทั่วโลกตอนนี้วุ่นวายเพราะอะไรเพราะความเชื่อ สงครามเกิดขึ้นนี่ มองออกไหมล่ะ ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเรานี่ช่วยไปตั้งนานแล้วไม่ต้องเกิดสงครามแล้ว อันนี้คือพุทธศาสนาใช่ไหม แต่หลักความเชื่อคนอื่นเนี่ย แต่ทำไมถึงมันถึงมีเรื่องเพราะว่า ผู้นำ ฟังให้ดีนะทีนี้ ผู้นำนั่นแหละเหมือนเสื้อเหลืองเสื้อแดงของเรานี่แหละ เข้าใจผู้นำกับผู้ตาม